ส่งงานครับ Vios Gen สองนะฮะ เดิมทุกอย่างนะ ล้อเดิมท่อเดิมนะฮะ คันนี้ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะครับ อะไรด้วย ก็ ก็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  มหากาพย์นิดหน่อยนะฮะ <laughs> อ่า พี่เจ้าของแจ้งว่า เปลี่ยนหัวฉีดมานะครับหัวฉีดใหม่นะฮะ เปลี่ยนที่ไหนอันนั้นแล้วแต่นะฮะ อ่า แล้วกินน้ำมันนะครับ ก็ตอนแรกตั้งแต่แรกแล้วก็แปลกๆนะฮะ ลองเบิ้ลตัวเปล่านะครับรอบกว่าช้าไม่พอแถมควันดำโกรเลยนะฮะ ก็อาการเหมือน น้ำมันมันท่วม นะฮะ ก็ พอจับไอ้ตัวเนี้ย รู้เรื่องเลยนะฮะ ก็ก่อนหน้านะครับเดินเบาไม่ใช่ค่านี้เลยนะครับ เดินเบาอยู่แปด แปดจุดเก้าประมาณนี้เลยก็คือน้ำมันหนานะครับ ดึงขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ ปกติแล้วฮะ <laughs> โอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆนะฮะ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับโอเคก่อนหน้าก็ที่ว่า เอ เอฟ เยอะๆนะครับ ค่ายิ่งต่ำน้ำมันหนานะฮะค่ายิ่งสูงน้ำมันบางนะครับ อย่างตัวเนี้ยถือว่ากลับมาปกติแล้วนะฮะ ก็ ก่อนหน้านะฮะก่อนที่จะทำก็แค่จุ่มคันเร่งไปก็ไม่มีกำลังแล้วครับรถไม่อยากจะวิ่งแล้วนะฮะน้ำมันน้ำมันมันท่วม นะครับโอเคก็คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์ เก้าห้านะครับ มา อุ้ยมองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันนะครับ Vios Gen สองโซฮอล์เก้าห้านะครับ เดิมทุกอย่างแต่ไม่รู้หัวฉีด โดนหัวฉีดอะไรมานะฮะ หนาตึกมาเลยนะครับโอเคเปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวสักครู่ฮะขอลดลงแป๊บหนึ่ง แก้ปัญหาให้ครบหมดแล้วนะครับ ไป มีเลื้อยมีเลื้อย เก้าห้าแรงจุง นะฮะ <coughs> โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Vios Gen สอง นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง คันนี้ก็ผมว่าเกียร์เขาแปลกๆนะ เกียร์มันดูวืด อ่า นะฮะ โอเค ก็ อ่ะก่อนทำก็นะ เห็นค่า อี เอฟ แล้วก็ อดไม่ได้ครับ ต้องแก้ให้ได้นะฮะ ก็กลับมาปกติแล้วนะครับ โอเค ก็พีจูนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้นะครับ หรือติดตั้งเทอร์โบมาใหม่และอยากจูนของเดิมนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดบางจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราในทั้งสามช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเคครับ ก็ส่งงานฮะสำหรับ Vios Gen สอง นะครับ จูนน้ำมัน เก้าสิบห้า โซฮอลเก้าสิบห้า นะฮะ เดิมทุกอย่างไม่เดิมที่หัวฉีด หัวฉีดโตมาเลย นะฮะ ขอบคุณครับ